อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจความเร็ว 1 กิกะบิตต่อวินาที ราคาเริ่มต้นถูกมากๆแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนี้เลยนะ บางค่ายนะ 1 กิกหมดนะครับ ในส่วนของค่าดาวน์โหลด จะต่างกันก็แค่ค่าอัปโหลดเท่านั้น นั่นหมายความว่าทุกคนไม่ว่าคุณจะจ่ายแพงแค่ไหน ถูกแค่ไหน คุณก็ได้เน็ตเต็ม speed 1 กิกะบิตเท่ากันทุกคน ใช่ครับ ความเร็วมัน 1 กิกะบิตจริง ความเร็วที่เขาปล่อยมาคือ 1 กิกะบิต แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถใช้ 1 กิกะบิตได้นะ ซึ่งถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ในเงื่อนไขการให้บริการของเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณจะสามารถใช้ได้ที่1 กิกะบิตแบบจริงๆ ในทุกสถานการณ์นะครับ เขาบอกว่าถ้าเสียบสายแลนเนี่ยความเร็วขั้นต่ำมันจะอยู่ที่ 900 เมกะบิตต่อวินาที แต่ถ้าคุณใช้ Wi-Fi เนี่ยมันจะได้แค่ 400 เมกะบิตต่อวินาทีบวกลบเท่านั้นนะครับ ทีนี้หลายคนจะคิดว่าเฮ้ยเขาหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า จ่าย1กิกทำไมใช้ได้แค่ 900 ทำไมใช้ได้แค่ 400 ล่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง มาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ 900 เมกะบิตต่อวินาทีจนถึง 1 กิกะบิตเนี่ยเขาบอกว่าคุณสามารถใช้ได้แค่สายแลนเท่านั้นนะครับ สายแลนในที่นี้ก็หมายถึงว่าคุณต่อสายเข้ากับตูดเราเตอร์ที่เขาให้มา ไปยังอุปกรณ์ของคุณที่ต้องเป็นพอร์ตแลนมาตรฐาน 1 กิกะบิตนะครับ ถึงใช้ได้ที่ 900 ถึง 1 กิกะบิตเท่านั้น ในกรณีอื่นจะไม่สามารถทำได้แล้ว หรือว่าเราเตอร์ Wi-Fi ที่เขาให้มาเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมาตรฐาน AC 1200 นะครับ คุณจำเป็นจะต้องใช้เราเตอร์ของเขาคู่กับอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือ หรือว่าอะไรก็ตามที่รองรับมาตรฐาน AC หรือว่า Wi-Fi 5 ที่ความเร็วมากกว่า 400 ถึง 800 เมกะบิต ถึงจะสามารถใช้ได้ด้วยกัน เท่านี้ก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับของเขาอย่างเดียว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของคุณเป็นสำคัญด้วย ว่ากันเรื่องสายแลนก่อนละกันนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าคอมพิวเตอร์คุณเนี่ยมันสามารถใช้ความเร็วได้ที่ 1 กิกะบิตหรือเปล่า วิธีการทำง่ายๆตามนี้เลย กดไปที่บริเวณรูปคอมพิวเตอร์ด้านล่างขวามือนะครับ คลิกขวา Open Network and Internet Setting เข้ามาคุณจะเห็นหน้านี้นะครับ ต่อมากดไปที่ Network and Sharing Center นะครับ ไปที่ช่อง Connection จะเห็นว่ามีคำว่า Ethernet นะครับ ถ้าคุณเสียบสายแลนถูกต้องนะ กดเข้าไปจะเห็นว่าในช่อง Speed เนี่ย ถ้ามันบอกว่า 1.0 Gbps นี้คือสามารถใช้ได้ แต่ถ้าคุณเช็คแล้วเห็นความเร็วเป็น 100 Mbps นี้ หมายความว่าไม่ว่าเน็ตคุณจะแพ็กเกจแรงแค่ไหน ความเร็วก็ไม่มีทางเกิน 100 เมกนะครับ1ส่วน10 ของ 1 กิกที่เราว่ากันอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำถ้าอยากได้ 1 กิกเต็มเนี่ย พอร์ตแลนคุณต้องรองรับมาตรฐาน 1 กิกนะครับ ทั้งฝั่งเราเตอร์และก็ทางฝั่งคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเราเตอร์ผมเชื่อว่าทาง ISP เขาก็ต้องให้มาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น 1 กิกทั้ง 2 อันแล้ว แต่ทำไมวิ่ง 100 เมกอยู่ อันนี้ต้องไปดูสายแลนคุณนะครับ เสียบแน่นหรือเปล่า หรือว่าตัวสายแลนเองเนี่ยมันมีคุณภาพหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีคุณภาพก็ลองเปลี่ยนดูอาจจะกลับมาวิ่ง 1 กิกอย่างถูกต้องก็ได้ ที่พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่อง basic basic นะครับ เพราะการต่อสายแลนเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วนะครับ เสียบปลั๊ก2ฝั่งความเร็วเกือบจะได้ตามแพ็กเกจนะครับ แต่เรื่องที่ยากจริงๆเนี่ยมันคือ Wi-Fi เพราะว่า Wi-Fi มันมีหลายปัจจัยมากนะครับ มาตรฐานตัว Wi-Fi เอง Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 AC AX Wireless N อะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ แล้วแต่สเปคของแต่ละเครื่องไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีคลื่น 2.4 GHz และ 5 GHz อีก ฟังดูปวดหัวไหมเยอะเหลือเกิน ซึ่งถ้าเราพูดกันถึงเรื่อง Wi-Fi เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีการซื้อหรือว่าอัปเกรดเราเตอร์เป็นรุ่นระดับท็อปๆเนี่ย คุณไม่มีทางได้ใช้ความเร็ว1 Gigabit อย่างแน่นอน เพราะว่าเราเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมาตรฐาน AC 1200 ไม่ได้หมายความว่าสามารถวิ่งคลื่นเดียวที่ 1,200 ได้นะครับ มันจะแบ่งเป็น 400 กับ 817 นะครับ ในที่นี้คลื่น 5 GHz ของคุณอาจจะวิ่งได้ที่ 867 เป็นความเร็วเชื่อมต่อทางทฤษฎีนะครับ ใช้งานจริงก็ไม่มีทางถึง 867 อยู่ดี อาจจะใช้งานได้แค่ประมาณ 400 ถึง 500 เมกะบิตต่อวินาทีเท่านั้น ตามเงื่อนไขของเขาเลย เขาไม่ได้โกหกคุณหรอกครับ และถ้าอยากใช้มากกว่านั้นทำยังไงนะครับ Wireless AC Router รุ่นท็อปๆที่เป็น AC ตัวเลขหลังๆ สูงๆ หน่อย เช่น AC 2006 อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่า Wireless AX Router ที่หลายๆ คนเรียกว่า Wi-Fi 6 นั่นเอง เรามาว่ากันเรื่อง Wireless AX กันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ายุคนี้ผมว่าเป็นยุคของ AX แล้วนะครับ AC ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่า AX ราคามันก็จับต้องได้แล้วจึงน่ามองมากกว่านั่นเองนะครับ Router AX เนี่ยมันมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 1,900 เกือบ 2,000 นะครับ จนไปถึงราคาแบบหมื่นกลางๆ ก็สามารถหาได้ทั่วไปเช่นเดียวกัน ซึ่งในราคา 2,000 กว่ากับไอ้ราคาหมื่นกว่าเนี่ยมันเป็นมาตรฐาน AX เหมือนกันนะครับ ถ้าใช้งานแค่ไม่กี่เครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ถ้าคุณใช้งานเยอะๆอาจจะไปมองรุ่นที่แพงกว่า เพราะว่ามี CPU ที่แรงกว่า มีฟีเจอร์สำหรับ gaming อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป แต่สำหรับถ้าคุณที่ใช้ basic ทั่วๆไปเนี่ยผมว่ารุ่นถูกๆมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าความคุ้มค่าของเขานั่นเอง ยังไม่จบแค่นั้นครับเราเตอร์คุณเป็น Wi-Fi 6 เป็น Wireless AX แล้ว ตัวรับของคุณมันก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันด้วยนะครับ ถ้าคุณไปเอามือถือเก่าๆ ที่ไม่ได้รองรับ Wireless AX หรือว่า Wi-Fi 6 มาใช้เนี่ย ยังไงคุณก็คงใช้ได้แค่มาตรฐาน AC 300 400 เมกะบิตเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเตอร์ดี ตัวรับก็ต้องเป็นมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันด้วย นอกจากนั้นแล้วเรื่องระยะทางก็เป็นอะไรที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ match กันแล้วนะเราเตอร์ดี ตัวรับดี test ได้ความเร็ว 800 900 จริงนะครับ แต่ว่ามันนั่งอยู่ห่างกันแบบเมตร 2 เมตรแค่นี้หรือไม่ก็อยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ถ้าคุณเดินไปเล่นชั้น 2 ชั้น 1 หรือว่าอะไรที่มันเป็นคนละชั้นกับการวางเราเตอร์ของคุณเนี่ย ก็แน่นอนว่า speed ก็จะร่วงไปตามระยะทางและสิ่งกีดขวางด้วย กลับมาที่เรื่องตัวรับกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวรับในที่นี้หมายความว่า Client ก็คือตัวลูกข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่ามือถือนะครับ อยากรู้ว่ารองรับไหม อันนี้บอกได้เลยว่ายากนะครับ คุณจำเป็นจะต้องไปส่องสเปคเอาเอง เพราะว่าบางทีมือถือเนี่ยเราไม่รู้อยู่แล้วว่ามันเชื่อมต่ออะไรอยู่เท่าไหร่นะครับ อาจจะเชื่อมต่อมาตรฐานถูกต้อง แต่ว่าระยะไกล มันก็กลายเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่เก่ากว่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณเอาชื่อมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กคุณเนี่ยไป search ในเว็บไซต์เลยนะครับว่าเขาใช้ชิป Wi-Fi อะไรรองรับ Wi-Fi 6 หรือเปล่า ซึ่งตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยก็เป็น ROG Zephyrus ตัวใหม่นะครับ ชิป Wi-Fi ของเขาคือ Intel Wireless AX 200 นั่นหมายความว่ามันรองรับ Wi-Fi 6 แบบเต็มรูปแบบนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นเดสก์ท็อปเป็นคอมตั้งโต๊ะอยากได้ Wi-Fi 6 อะไรอย่างนี้ทำยังไงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ลองไปดูเมนบอร์ดคุณบางตัวอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้นะ อาจจะมีเสาที่เป็นชิปต่อจากชิป Wireless AX 200 รองรับ Wi-Fi 6 อยู่แล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นบอร์ดที่ไม่ High End มากเนี่ย คุณก็อาจจะต้องไปซื้อตัว PCI Express Card เสียบเข้าไป แล้วก็ต่อเสามาจากด้านหลัง เพื่อให้มันรองรับ Wi-Fi 6 นั่นเอง เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการจะใช้เน็ต1 กิกะบิตต่อวินาทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่แค่ว่าเรียกเขามาติดตั้งแล้วจบนะครับ อุปกรณ์คุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับ ในที่นี้ผมขอสรุปไว้ก่อนละกันว่าคุณควรจะไปซื้อเราเตอร์ที่เป็นมาตรฐาน Wi-Fi 6 หรือว่า Wireless AX แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะเราเตอร์เนี่ยมันเป็นเหมือนหัวใจหลักของระบบเน็ตเวิร์กนะครับ อุปกรณ์คุณมันไม่รองรับยังไงเราเตอร์มันดีไว้ก่อน อุปกรณ์คุณอาจจะเปลี่ยนตามทีหลังก็ได้ไม่มีใครว่า